อีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในเมือง สิบสองปันนา ก็คือเจดีย์ขาวหรือว่าพระธาตุปางเย้อ เป็นสิ่งสักการะสูงสุดอีกจุดหนึ่งใน สิบสองปันนาครับ ซึ่งก่อนที่จะเดินทางเข้ามา สิบสองปันนา ประวัติความสำคัญของพระธาตุองค์นี้มีข้อมูลน้อยมากครับ แต่หลังจากที่ได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสวัดพระธาตุปางเย้อให้เข้าพบเป็นการส่วนตัว ทำให้ทราบความสำคัญของพระธาตุองค์นี้และพระธาตุองค์อื่นๆใน สิบสองปันนา ตามตำนานพระเจ้าเรียบโลกครับ แล้วทีนี้คนไทยก็บ่ฮู้เกี่ยวกับพระธาตุนี้เลย
เออ เอออัน
ว่ามีความสำคัญอย่างไร
ความสำคัญมันก็มือ ตามเรียบโลกเนาะตามเรียบโลกแล้วก็คนเฒ่าเพิ่นได้เตรียมไว้อีนึงนี่
ครับ อะค่ะ
ทำเรียบโลกมานี่มานอนพระบาทจังสานหัวตอง
อืม
เพิ่นฮ้องว่าพระบาทจังสาน
พระบาทจังซาน
พระบาทจังสานหัวตองนี่อยู่เหนือบ้านนิวหั่น
อ๋อ
เนี่ยตามประวัติที่ซื่อมานี่ว่าพระเจ้าตั้งแต่กากุสันทะมาก็ได้มาจำพระทับนอนหันคืนนึงคืนนึง
อ๋อ
แล้วก็ตุนตานมาถึงพระกุตมะเฮาก็ว่ามานอนหันอีกเนาะอันเรียบโลกนี่เนาะมานอนหันคืนนึงถึงแล้วนี่
อ๋อเออครับ
ลงมามาผุดเมตตาในเมืองจิงหงลงมาปานลองมาที่หันปืนห้องว่านาปาน
ครับ
และนี่มีแถมอันนึงมีปืนที่หันปืนห้องว่าหินเตเลเตเลเนาะ
อาครับ
หินบันเต้
บ้านหิน
ตีหันนี่ปืนห้องว่าบันเต้
บ้านแต่เนาะ
นี่ตุนตานี่มานั่งหันนี่เดี๋ยวเอามือมาปลายเตเลเตเลนื้อมักพานั่นนี่ก็นั่งหัน
อาๆ อ๋ออ๋อ
หินมาพานั่นปืนห้องว่ามาพาเตเลเตเล
อ๋อมาผ่าเนาะอ๋อ
มาพาเตเลเตเลมันก็มาปลายเตเลเตเลมันอีกก็กำลือนี่ว่ามาปลายเตเลเตเลมาปลายหมด
เออ มาปาดเนาะอืมๆเออมาปายแต่แรกเนาะมาปาดออกเนาะเออๆ
แล้วก็มานั่ง
เออ
นี่ที่หันห้องว่า มาหินเตเลเตเลนี่รุ่นมาปืนห้องว่าบันเต้บันเต้หน้าป้านเนาะ
อ๋อ มันแต่หน้าปานอืม
แล้วก็มานี่มาฮอด จิงใต้นะ มาฮอดจิงใต้นี่มาปินที่วัดเขา มาปินที่วัดเขานี่กำนันนี่ คุณบ่ตื่นนอนตือ
อืม
มันเจ้าไอ้เนาะมันเจ้าเกิน
เอามันเจ้าเจ้า
บ่ตื่นนอนตื่นแล้วนี่มายำพระบาทไว้ที่หันลูกนึง
อืม
มายำพระบาทไว้หันลูกนึงนี่
ที่เจียงกู่ก่อ
อันใจจิงหงนี่อยู่บ้านเตอันเปิ้นฮ้องว่าบ้านดอนเต้น
อ๋อเจียงหงนี่เนาะ อ๋อ
บ้านจิงใต้
มันเจียงใต้
แล้วนี่กำนันนี่บ่เต้นได้ใส่เข้าบาท
อืม
ตุนตาลนี่ สู้นี่รับไหวรับตายเหมือนเนาะ
อาๆ
กำลือนี่ว่ารับไหวรับตายนี่นอน
ครับ เออรับเออนอนฝันดีเออ
พันดี นอนพันดีว่าลูกนอนสู้นี่นอนรับ
เออ
ไหวรับตายนี่แหละชื่อว่าบ้านจิงใต้
เออหลับไปหลับตายเออๆๆมันเจียงใต้
ชื่อว่าบ้านจิงใต้ แล้วก็มายำพระบาทไว้หันอันนึงนี่ เปิ้นฮ้องว่าธาตุอินทเลียงก็เนาะแล้วปินพระบาทนั่นนี่มื้อนั้นมันไก่หนตั้งที่หนามันนี่กูกุนติบดีมาเฮ็ดไตเฮ็ดเนื้อหือ
อ๋อ ครับ อะฮะ
แล้วก็พญาอินทร์มาเทเลียงเอาถาดโกเม
อ๋อเอาถาดครอบไว้เออ
ถาดครบไว้พระธาตุครบไว้ปืนห้องว่าธาตุอินทเลียง
เออ อ๋อธาตุอินทะแลงอ๋อพระอินทร์มาแถลงไว้อืม
ว่าเนาะธาตุอินทเลียง เทเลียง มันนิรมิต
เออ เออแปลงถาดเออพระ
เพียงอันพระเจดีย์โกมไว้
แปลงถาดโกบไว้เออ
เพียงแล้วก็ห้องว่าธาตุอินทเลียง
เออ
แล้วก็มาฮอดบ้านดอนเต้น นี่บ้านดอนเต้นนี่ลูกตื่นเจ้านี่ได้เอาเขามาใส่บาตรนี่เต้นได้ใส่เขาบาตร
อ่า ครับ อ๋อ
เนาะ เต้นได้ใส่เขาบาตรถึงแล้วเปิ้นฮ้องว่าบ้านดอนเต้น
พระบาทดอนแต้นเนาะ
แล้วได้ใส่ข้าวบาตรกับนั้นนี่ได้ข้าวบาตรแล้วนี่มานี่มาเส้นเขาตีอันไก่ตีนทัดปังยืนนี่เนาะ
อ๋อ
อีมาเส้นเขานี่เจ้าบ้านเจ้าเมืองนี่มานุบมาไหว
ครับ
มาฟังธรรมเมตตาหือกันเนาะแล้วก็ไหลกีสาหือ
ครับข้าเจ้า
เจ้าเมือง
เจ้าบ้านเจ้าเมืองอ้อให้เจ้าเมืองเนาะ
แล้วก็หือแปงเจดีย์เป็นที่ไหวหือแปงธาตุเนาะ
อ๋อ
แล้วก็กุลตั้งหลายนี่กับเมืองนี่ เจ้าเมืองนี่ว่าอีเอาแปงตีไต
อ๋อ
ตีตำไตหัน
อ่าครับ
เนี่ยกุลตั้งหลายนี่ว่าเจดีย์พุ่มโฮพระเจ้านี่แม่นเอาไว้ตีต่ำแม่นเอาไว้ตี
อ๋อ เออติดตามอะไรบดีอืมอืม
บดีแล้วยื้อขึ้นมานี่เพิ่นเอาว่าธาตุปังยื้อ
อ๋อก็เลยยื้อขึ้นมา
เอายื้อขึ้นมาเนื้อ
ยื้อขึ้นมาบนเหนือเนาะ
ยื้อขึ้นมาบนเนื้อ แล้วจึงว่าห้องว่าธาตุปังยื้อเนาะ
อืม บรรทัดปังยื้อแล้วพระพุทธเจ้าฮือเกศาธาตุกี่เส้นหมู่เนาะ
แล้วก็ นี่ตามเรียบโลกนี่ว่าสองศีล
สองเส้นเนาะอ๋อ
เรียบโลกนี่ว่าสองศีล
สองเส้น
เนาะ แล้วนี่ก็เอามาจุไว้ที่นี่กำนันนี่มีเทวบุตรเทวดามานี่ มาอนุโมทนาเนาะแล้วก็มาขุดเขานี่กี่กุ้งสีกี่เม็ดกี่เม็ดก็มี
อ่า ค่ะ ค่ะ
ตามใน
อ๋อตามในเปิ้นไข่มันเต็มไว้เนาะอืม
คนเฒ่าเพิ่นแปลงไว้เนาะนี่ก็ แล้วนี่พญาอินทร์นี่ว่าโกกุนมาเฮ็ดบดีหือนี่พญาอินทร์ขึ้นมานิรมิตปิ้นยุ่นขังไว้มือเปิ้นขุดหอดถึงตีอัน
อ๋อใจนะเออ
กีซาเนี่ยนะใจยุ่นไว้
ใจเนาะ
ใจอำนาจมาอธิษฐานอำนาจไว้มือกุนเอาได้
อืม อื
นั่นน่ะเนาะแล้วก็
มอืมอืม
นี่เปิ้นฮ้องว่าทัดฟังยืนมันเอ
ปังยื้อก็ยื้อจากอัน
ยื้อขึ้นมา
ยื้อจากลุ่มขึ้นมาเอาขึ้นมาไว้เหนือ
แล้วก็ตาม
อืม
ลิบโลกนี่มีมันอีนี่มาฮอดที่นี่ถึงแล้วนี่กำนันนี่เสด็จไปห้วยยืนเนาะ
อืมค่ะ
เปิ้นฮ้องว่าห้วยยืนนี่เนื้ออันบ้านคิมอันนี้มีพระบาทไว้ลูกหนึ่งพระบาทนอนอิง
อ๋อพระบาทนอนอิง
และนี่เสด็จไปหันถึงแล้วนี่ไปฮอดหันนี่ขยักนำ
อ๋อ
แล้วก็กุนดอยกุนเถินนี่เขาเฮ็ดให้อยู่หัน
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ คือเอานำมาตานนี่เอานำมาตานคืออันพระพุทธเจ้าเนาะมาตานนี่แล้วนี่
อืมอ่ะค่ะ อืม
ว่าน้ำเค็มให้มีอิมีสังตานน้ำก็เค็มมีน้ำอีเหนือมาตานคือ
อืม เออเออเออมีอ๋อ
แล้วก็จึง ได้เส้น ได้ดื่มน้ำเนาะได้ดื่มน้ำแล้วนี่ว่าน้ำเค็ม
อ๋อได้ดื่มน้ำเออได้อยู่อีดเดียวเนาะเอออ๋อ
แล้วก็รุ่นมาที่หันพระพุทธเจ้าก็รุ่นมาย้ำพระบาทไว้หันก็ว่า
อ๋อ
พระบาทน้ำเค็ม
น้ำเค็มอืมอืม
แล้วก็รุ่นมาว่าพระบาทน้ำเค็ม แล้วก็มาเทศนาธรรมสอนโพธิที่หันนี่ก็เปียงพระบาทไว้ลูกหนึ่งก็เสด็จไปหัวหน้าโจงเหมือนเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อันเนื้อบันย่างหันที่หันก็มีพระบาทไปลูกหนึ่งปิ้นห้อยนั่ง
อา อ๋อ อ๋อเป็นห้อยนาง
มานั่งหัน
อืม
เนาะมานั่งหันแล้วนี่ ต้องมาตั้งจิงหงแล้วก็ขืนเมื่อนี่มือโพดอาลาวกายักนะอาลาวกายัก
อืม ค่ะ กะยักเนาะอืม
<laughs> อาลาวกายักเมื่อโพดอันยักอาลาวีนะ
อ๋อยักษ์อาฬวีเนาะ
อาลาวีนี่ก็มือโพดยักนั้นแล้วก็โจยักนั้นลองมา
อืม อืม
โจยักนั้นลองมาแล้วนี่โพดแล้วนี่มาแพ้วอันอีไก่ฮอดกะไส้
เออๆค่ะ
อีไห่ฮอดกะไส้นี่ได้ยินเสียงกุนนี่เกี้ยวอันนี้ยักนี่โกกุนเนาะ
โกคนอืม
โกกุนกุนก็โกยักก็ยักนี่มาติดบื้อน้อยก็ตีหันปืนห้องว่าบานติดบานปิด
อืม อ๋อ
เนาะ เนี่ยมาติด ฟังแล้วก็ปลายออกไปหลี หนีออกอันพระพุทธเจ้าไว้ก็ไปหลีตีหันก็ตีหันปืนห้องว่าหวยยักษ์หลี
อืม อ๋อ
หวยยักษ์หลีก็เดี๋ยวปิ้นบานมาตีหันเดี๋ยวก็ห้องว่าบานยักษ์หลี
บ้านยักษ์หลี่
บานยักษ์หลีก็ว่าบานยังหลีไป
อ๋อยังหลี่ไปเออยักษ์หลี่มันหลี่มันหนีไปเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ ปลายมือหลีหันเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าจึงห้องปองมาแล้วก็มาสายกำสายเว้นกุลตั้งหลายในกระซ้ายนี่มาสายกัน
เออ ครับ เออ เออ
มือมีกรรมมีเวรมือขุมหิงกันก็ได้ชื่อว่ากาดสาย
อือฮึ อ๋อ
แล้วก็เพิ่นห้องว่ากาดสาย
กะทรายเนาะ
กาดสายเนี่ย
เออพระธาตุนี่อยู่บ้านกะทรายแล้ว
มา ตามลีซื่อนี่ก็ตามหอว่าลีซื่อตามประวัตินะตามประวัตินี่ก็
ค่ะ ค่ะ
ตุนตาลก็ได้เอาขอนตะเล็กมาขีดก็นำก็ออกน้ำมาพามาก็เดี๋ยวก็ออกอยู่มีอยู่เนาะก็ยามฝนตกฝนซึ่งมันก็นำก็จืมออกน้ำพามาเป็นห้อยไป
ค่ะ เออค่ะ อ๋อ แล้วได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเอาไม้เท้าเปิ้นน่ะเออตอกอยู่เตียนจอมหมอกแก้วใช่แม่นบ่
ใจเอาใหม่ เนี่ยนี่กำนึงเกินเนี่ยนี่กำนั้นนี่มา จูยักษ์มันนี่มาสายแล้วนี่แหละชื่อว่ากาดสาย
อา อาค่ะ
นะชื่อว่ากาดสายแล้วก็รุ่นมาก็ว่ากาดสายก็จึงมาจูเอายักษ์นี่มือถือศีลมือโบจอมหมอก
ค่ะ อ๋อ
ถ้าจอมหมอกนะ
เออพระจอมหมอกอา
โจมือที่หันนี่มือโบมือถือศีลมือสอนมือหือกินกุนนี่หือถือศีลหือเขา
อืม โอ้
พุทธหือเขาอันศาสนาเว้ยก็เหมือนนะ
ครับครับอาค่ะ
หือเขาศาสนาแล้วนี่ มาสอนหือแล้วเดี๋ยวก็ลด เฮ็ดหายหือกุนตั้งหลายมันเฮ็ดซังแล้วก็กำนันก็พระพุทธเจ้าจึงว่าหือปอกมืออยู่ก้องดุงนั่งหนังเก่า
อ๋อ
หือยักษ์นี่เสด็จปอกมือกองดุงนั่งหนังเก่านี่พระพุทธเจ้าจึงว่า มาจอมต้องมือฮอดมือฮอด
อ๋อมาจอมตองเนาะ
แล้วก็มานั่งที่หันนี่เรียกแปลงเจดีย์ใส่ก็ห้องว่าธาตุจอมต้อง
อืม จอมตอง
มื้อนั้นนี่ว่าธาตุจอมต้อง
อ๋อ
พระพุทธเจ้านี่ออกอันธาตุจอมหมอก
ค่ะ
ธาตุนั้นเปิ้นห้องว่าอังเก่าว่าเจดีย์กันนะนี่ก็ลุกหันมานี่มานั่งหันนี่มาต้องจอมยักษ์นี่มือฮอดถืนมือฮอดที่อยู่ฮอดฮอดเนี่ย
อ๋อ อ๋อหนก่อน
แล้วก็ที่หันธาตุดวงนั่งได้ชื่อว่าธาตุจอมต้อง <laughs> นี่ก็ดูดแปลงเจดีย์กลมจอมหมอกจอมต้องต้องไปไว้
อ๋อ อ๋อ เปิ้ นมานั่งแล้วมาต้องหันอา
และนี่ตุนอันพระพุทธเจ้านั่นนี่อยู่ที่หันต้องมันนี่สายตามาตกเยี่ยงยือธาตุปังยืนนี่
อา อ๋อ
เยิงยือ
อ๋อ
ยือที่นี่ก็ได้ชื่อว่าทัดปังยือทัดปังยือ
ฟังยือยือก็ได้สอง
ได้
ได้สองจือเนาะได้สองจือพระพุทธเจ้า
สองจือ
หันมายือมาหันเนาะ
ต้องจอม
อืม
ยักษ์นี่สายตามาตกยิงที่นี่
เออ อ๋อ
ทัดปังยือ
และอันหนึ่งก็ยือจากเกศาธาตุขึ้นมาไว้เหนือจากเจ้าเมืองเนาะ
และขึ้นมีน้ำเทมเมนึงน้ำเมนึงนี่ไหลตั้งแต่วันตกออกมาไปวันออกผาเมืองจึงหงมาน้ำเมนึงน้ำเมนี่ปืนห้องว่าน้ำออด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
น้ำเมนี่ก็ไหลมายือยิงทัดปังยือนี่อยู่
อ๋อก็มายือนี่เออมายืออิงดอย
มายือยิงตีนดอยนี่ก็ ไหลเจไหลกุ้งปกไปไปนี่
อ๋อ
น้ำเมนี่เหมือนห้องว่าเดียวห้องว่าน้ำออด
น้ำออดอ๋อ
เมื่อนั้นนี่ห้องว่าน้ำขุดจะสาน
อ๋อน้ำโคชาซาน
มีขุดตัวหนึ่งนี่อยู่อันโหน้ำเมนี่
อืม
แล้วก็มันได้พยัติโลกามาโศกเศร้ามองหาสังก็เฮาก็บ่เจ๋งใส่เนาะนี่ก็
อ่าฮะค่ะ
แล้วก็มาตาย
ค่ะ
เนื้อน้ำนี่โอ้ไก่แบบแตกแล้วตึงน้ำเมก็โอ้ย
ค่ะอ๋อ
ไหลลงมาก็กุนอยู่ไปไต่ก็โอ้น้ำนี่สังขึ้นโอ้ย
อ๋อ
รถโอ้ยนี่น้ำเมนี่ก็ได้ชื่อว่าน้ำอด
น้ำโอ๊ตอืม
น้ำอดโอ
อ๋ออดโอ
โอ้แล้วก็น้ำอดโอขุดจะสานอีกมา
อืม
ขุดจะสานตัวนั้นตายแล้ว อดโอลงมา
อ๋อ
แล้วก็น้ำอดโอขุดจะสานนี่จึงมาห้องว่าเรียวห้องรุ่นมาก็ว่าน้ำอดเด้
อ๋อ
น้ำเมนี่ก็
ค่ะ
ไหลมายิงอยู่ตีนดอยธาตุนี่แหละน้ำเมนี่ก็
เออเออมายือตีนหาดนี่เนาะเออไหลลงออกไปเนาะเออ
มายืนอีกก็ไหลลงไป นี่สามยือเป็นห้องว่า
สามยือ <laughs> โอ้ประวัติปางยือนี่หลายเนาะ
ถาดฟังยือถาดฟังยือ แล้วก็
อืม
ย่อๆมันนี่ก็มันอีกแล้วเนาะ
ค่ะค่ะอ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ธาตุดวงนี่มือนั้นนี่ มือหึงมืออันศาสนา12ปันนาดับบอดไปกำหนึ่งกันเนาะมื้อนั้นนี่ดับบอดไปกำหนึ่งก็มีตัวใจใส่ดูแล
ค่ะ ค่ะ
ก็หลุดสูญหายไปก็ หมากหินนะสังเส้นพองก็มาเอาไปก่อไต่ก่อเนื้อไปกับเมืองกับไผซื้อก็มีเนาะแล้วก็หลุดสูญหายสูญเป่าไป
เออเออเออ เออเออ อ๋อแม่นนะเออ เออ เออ
แล้วก็ศาสนาปอกลุกขึ้นมาแถมปอกลุกขึ้นมาแถมก็มีกุลโหนา โหนาไปอัน ภาษาเกยหยุดเกยกินเกยตานมันมาโจเอาไผเมืองมามาแปลงถาด
ค่ะ อืม
มาก่อขึ้นก่อม ขึ้นมาครึ่งขึ้นมาต่อฮือก็พระเจียงไสก็รถปังเอ้ก็รถ
อืม
ไผก็เห็นออกมาก็รถปังก็ซุนไว้
อ่าค่ะ
แล้วก็หึงมาแถมขึ้น มีไปอันโหนากวนโหนากำการไปอัน พุทธเฮาปนี้ขึ้นมา ห้องเอาขาบานไผมือเงินโฮกุลนั่นนี่เป็ดเย็นเป็ดเย็นก็มา
อ๋อ อ๋อเป็ดยืนเออมา
แล้วก็มาแปลงเป็นดงถาด
อ๋อ
นี่มี13ดงว่าเนาะ
อ๋อ
ดงน้อยนี่มี12ดง
ครับ
ดงหลวงนี่มีดงหนึ่งก็มี13ดง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เฮ็ดออกมาถึงแล้วก็จนไผเมืองก็ได้กินได้ต้านได้ไหวมาเนาะได้กินได้ต้านได้ไหวมาตามประวัติข่าวธาตุดวงนี่มันพอสมถูกเนาะเฮ็ดออกมานี่มันโดยตามไปอ้อน
อ๋อ ครับตั้งแต่ตอนนั้นมาเนาะ ค่ะ
มือไปอ้อนนี่ว่ามี8คุ้งธาตุ
อา
มี8คุ้งธาตุ พระพุทธรูปอันอยู่ในคุ้งนึงก็มี8 องค์เนาะ
อืม อืมมี 8องค์อืม
แล้วก็ ครูบาอาจารย์ตุนใดก็มาตวง กุนเกกุนเถาในเมืองก็ว่ามันพอสมถูกมันพอจับเนาะ
ค่ะ อ๋อเออๆๆค่ะ
แล้วก็จึงว่าปี2016นะปี
ค่ะสอง
2016นี่ไผเมืองตึงจิงหงตึงกระซ้ายก็ว่า ตกลงกันว่าอีหอแม่ไหม
เออๆค่ะ
อีหอแม่ไหมให้มันเฮ็ด8คุ้งเฮ็ด 8เหลี่ยมเฮ็ด8 คุ้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อให้เป็น 8 คง8เหลี่ยม
ให้มันเหมือนอันเก่า
อ๋อค่ะ
แล้วก็กำลังก็ปี2016ก็จึง
ค่ะ
มาตั้งเก่าก็เฮ็ด
อ๋อแล้วเฮ็ดได้หลายปีก่อกว่าจะเฮ็ดแล้ว
แล้วก็ปี 2017นี่เดือน1 17นี่แม่นเดือน2 16วันที่ 16นั่นก็ได้มาใส่ใจ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้มาจุแป้ง
อ๋อ เออๆ
หากแป้งสังก็ห่อออกมาก็ถึงเดียวก็เป็นดวงเดียวมา
เออ ได้เห็นเป็นอย่างงี้จั่งซี้เนาะอ๋อ
นี่ ก็ง่ายๆมันก็เหมือนเอ
ครับ อืมเอาละประวัติคร่าวๆเนาะเออคร่าวๆ
ขาวๆแล้วนี่เมื่อศาสนาดับบอดไปแล้วเนี่ยปอกลุกขึ้นมานี่มีกุนเถา ไปอ้อนนี่มาขุด
อืมค่ะ
เนี่ยนี่ตามประวัติมันอันย่อๆมันนี่มือศาสนาดับบอดศาสนาพระพุทธเจ้าเฮานี่ปานไปได้ที่16เนาะที่ 16วาสา
ค่ะ ค่ะ
ที่16วาสา พระพุทธเจ้าเฮาปรินิพพานไปได้16วาสานี่อรหันตานี่ขึ้นได้หับกรรมอันตุนตานไว้ว่าเอากีสามาเอวเพ หือขาบานไผเมืองได้ไว้ได้กินได้ต้านเนาะ
เออๆค่ะ ค่ะๆเออค่ะๆ
แล้วก็จึงอรหันตาลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาก็ได้ พระธาตุมาแถมสีลูกเอามาใส่แถม
อ๋อมาใส่แถม
มือวาสาตุนตานนิพพานไปได้ 16 วาสา
อ๋อ 16 ปี 16ภาษาเนาะ
16วาสาขึ้นได้พระธาตุมาใส่แถม
มี MC มา MC
มาใส่แถมสีอุ้ง
ก็จะเป็น6อันของเก่านี่เป็น
อันเก่านี่เป็นภูมิ
อ๋อเป็นผมอ๋อเป็นเกศาเป็นผม
และนี่พระตุนตานนิพพานไปที่16นะที่16วาสาขึ้นอรหันตาลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นได้เอากีสาธาตุมาเพ
เออ อรหันตาก็เอามา อา เออ
คือคุณขาบานไฟมือมาโพดพายได้ไว้ได้นบขึ้นได้เอามาใส่เทียมสีลูก
อ๋อ อ๋อแต่เป็นพระธาตุกระดูกเนาะ
แล้วก็ ธาตุกระดูก
ธาตุกระดูกเนาะแต่เราบ่รู้นี่ว่าเป็นกระดูก
สี ปีกระดูกไหนนี่มันแจ้งเนี่ยตามในอัน
อันไหนกระดูกอืม อืม
ประวัติมันนี่ก็สีลูก ต่อเม็ดข้าวสารหักกึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ต่ออัน เม็ดโถ โถสังงาก็
เออค่ะ
มันมีสีลูกไว้นะ
ค่ะค่ะโอ้เนี่ยก็ถือว่า
และนี่มันมือศาสนาดับวอดไปกำหนึ่งไป12ปันนาวอดไปกำหนึ่งปอกลุกขึ้นมานี่กุนเฒ่ากุนเก๋ในเมืองนี่ไว้โจกันมาแปลงเจดีย์เหมือนเก่าและโจกันมาขุดน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาขุดเขานี่ว่าขุดเขา12ศอกนะ12 ศอก
12 ศอกอะลงไปนะโอ้
ขุดเข้าไป12ศอกนี่ไปหัน เปลี่ยนหินเปลี่ยนตะลึกเนาะไปหันเปลี่ยนตะลึกก็ไปได้กีสาไปได้อันพระธาตุอันสีลูกนั้นออกมา
อ๋อ เป็นจารึกอืม ถาด อ๋อออกมา
และนี่มีพระพุทธรูปมีแถม16ลูก
อ๋อองค์น้อยๆเนาะ
16 ลูกองค์น้อยๆ
อา
และนี่สองมีแถมสององค์นี่ขึ้นขี่เฮือไว้
อ๋อ
ขี่เฮือมันปิ้นเฮืออันปิ้นเฮืออันนี้เขานี่ว่าเฮือค่ำนี่ปิ้นต้องก็มันว่าปิ้นต้อง
เป็นเฮ่อเนาะ เออ เฮ่อคำ อ๋อเป็นต้องเนาะ
ขี่เฮือ และนี่มีเกี่ยวเสียงได้ออกมาแถมนี่
อาๆ โอ
350ลูก้
โอ้
และใน300ลูกปลายนี่เดี๋ยวนี้ว่าอีมาเฮ็ดทานในกำปึงนี่อีเฮ็ดนี่อีด้วยตามอันเสียงอันกุนเฒ่าคุดได้แล้วปอกเอาใส่300ลูกปลายนี่เฮ็ด300หนอมา
อืม อา อ๋อค่ะ
และเฮ็ด300หนอนำสูงมันนี่อีเอานี่39.9นะ แล้วก็มาเฮ็ดก็ว่าอีเฮ็ด300หนอ แล้วขึ้น มันไก่สนามบิน
อ๋อค่ะค่ะ
มันไก่สนามบินมันเนาะมาเฮ็ดเด้ก็
ค่ะ
ในโรง กุนตีต้องไปอากาศนานี่ก็มันซุ่มถูกเนาะมัน
อ๋อ
มาคัดของต่อสนามขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อขึ้นลงอืมค่ะ
แล้วก็มือเอาสูงก็มาเต็ดลงเเต็ดลง
อะฮะ อ๋อแตบลงหน่อย อืม
10 เมตร <laughs> แล้วก็
อ๋อแต้มลง 10เมตรเออๆอ๋อ
เดี๋ยวนี้เกิดไว้29 เมตรเนาะเกิดไว้29เมตรก็ ทัดหน่อยลงหน่อยก็หลุดมาถึง 300แล้วเนี่ย
บ่ถึงอ๋อค่ะอาๆๆๆ
มาถึง 300แล้วถึงมีหอย
ค่ะ อ๋อ
มีหอย49
ค่ะ
มีถึงอันลงมีหอย49อันนั่นนะ
ค่ะ อันก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆแล้วเนาะเราก็ได้ข้อมูลเยอะพอสมควรแล้วนะครับเราได้ข้อมูลเยอะเดี๋ยวก็
น้อยๆ
ผมจะแปลเป็นในส่วนของภาษาไทยนะครับแล้วก็เรียบเรียงลงมาถือว่าเป็นพระธาตุสำคัญอีกพระธาตุหนึ่งนะครับที่เมืองสิบสองปันนาซึ่งน้อยคนมากนะครับที่จะทราบถึงประวัติในการสร้างตั้งแต่การก่อสร้างนะครับหรือว่าแม้แต่ว่าภายในองค์พระธาตุเนี่ย
ใจ ใจ
มีพระเกศาธาตุหรือแม้แต่พระธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรจุอยู่เท่าไหร่วันนี้เราก็ ถือว่าได้ความรู้นะครับแล้วก็ ได้ประวัติศาสตร์ เบื้องต้นเยอะถือว่าเยอะมากนะครับในส่วนของตัว12ปันนานะครับก็ยังไงก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณแล้วก็กราบสาธุกับพระอาจารย์ด้วยครับที่ให้ข้อมูลตรงนี้ครับแล้วก็
จกใจไร้คืนจกใจไร้คืน
เดี๋ยว ค่ะแล้วก็ ข้าเจ้าจะถวายเงิน รวมทำบุญหน่อยนึงเพื่อเป็นไปทางหน้านะเจ้า
ใช่เป็นเขา เดี๋ยว อันดวงอันเดียวเฮ็ดออกมานี่มัน เฮ็ดออกมามันอัศจรรย์เกิดเหตุนี่มีสามฐานมีสามตือ
ค่ะมีสังเนาะ
อันมันเกิดเหตุอัศจรรย์อันดีอัศจรรย์ดีอ้ามเนาะกำลือว่าดีอ้าม
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่นี่ในอัน กำเมืองเขาก็ว่าดีอัศจรรย์
เรียสจัน
อันมือดีอัศจรรย์นี่มือตั้งเฮ็ดออกมาเนาะเฮ็ดออกเป็นถาดนี่ออกมาถึงเดี๋ยวนี้อีไปนิมนต์พระพุทธรูป ไปหืออันครูบาบุญศรีดอยกึ่งอ่ะ ฮู้กันเนาะครูบาบุญศรีดอยกึ่งจึงใหม่เฮานี่
อ๋อ ที่ดอยเกิง ค่ะค่ะค่ะ
มาแปลงพุทธรูปหิน
ค่ะ
เนี่ยนี่ด้วยตามสีพระพุทธเจ้านี่6สีเนี่ย
ค่ะ
มาเอามาหินมาคักมาตอง
อ๋อ
แล้วก็ไปขอนิมนต์เอานี่เก่าอุ้งเก่าลบ
ค่ะ
แล้วก็ตุนตาลก็เอาใส่รถขึ้นมานิมนต์มาจอมมามาหยาดน้ำ แล้วก็เอามาหอดกุนตีอัน
อืม
ลากมาหือเขาก็บ่ฮู้ ก็มีเก่าลบเนี่ยถึงที่มาหอดธาตุที่นี่นี่เอาผ่านเอาคันมาตำนี่เก่าอันขึ้นลืออันขึ้นมี10ลูกไป
ค่ะ เก้าอันเนาะ เออ อ๋อมีขึ้นมารูปหนึ่ง
มีมา 10ลูกเด้คืนเยอะมาแถมลูกนึง
เออ ค่ะ เออ
นั่นเนี่ยอันนี้ครั้งที่1 เนาะ
เออค่ะค่ะ
ในขึ้นครั้งที่2นี่ขึ้นเฮ็ดปิ้นธาตุนี่ออกมาแล้วเนาะเฮ็ดปิ้นออกมาแล้วนี่อีใส่ยอดมันอีต่างยอด
ค่ะ ค่ะ
อีต่างยอดอีใส่ที่อัน
ที่บนนะเนาะค่ะค่ะ
แหลมๆมันที่บุญมัน แล้วก็บ่ได้นิมนต์ครูบาเมืองลังกาก็บ่ได้นิมนต์
อ่าค่ะ
แล้วก็มีครูบาเมืองไทยเมืองไทยเฮาองค์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีครูบาเมืองมาน2องค์
ค่ะ
แล้วก็มีครูบาอันสิงคโปร์องค์หนึ่ง
โอ้ค่ะ
ก็ได้นิมนต์ขึ้นมาพร้อมกัน
มาพร้อมกันอ๋อ
และนี่ วันพุธนี่เอายกยอดธาตุใส
ยกยอชัดนะ
แล้วก็วันนี้ละเลี้ยงนี่ว่า ครูบาเมืองลังกาเมืองไทยเฮาเมืองมานนี่อีมา
อ่า
ได้เมื่อหับสนามบินกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
มันน่ะ แล้วก็ครูบาปอครูบาคำถิ่นนี่เมื่อหับ
ค่ะ
แล้วนี่ครูบาหาตุนนี่ขึ้นเขาสนามบินมาตกคุนมิน ลูกคุนมินเขาสนามเขายุนบินมาฮอด 12ปันนาก็ไม่ได้บอกกันคือเขาลำเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อคำเลยเดียวกัน
เขาลำเดียวกัน ก็ไม่ได้อุบกันได้บอกกัน
เออเออมันได้อู้กันนะเนาะ
ว่าอีมาที่นี่ไม่ได้อุบกัน
ค่ะค่ะ
แล้วนี่ครูบาเมืองลังกานี่ก็ว่าหูว่าครูบาคำถิ่นนี่แปลงเจดีย์ก็เอาพระธาตุมาอนุโมทนา
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ครูบาเมืองมานก็มื้อนั้นนี่ได้ไปแปลงที่ยอดเมืองมานก็หูว่า12ปันนาแปลงธาตุนี่ก็ใครมาอนุโมทนาแล้วขึ้นมาพร้อมกันขึ้นแม่นได้เอายอดขึ้นใส่วันเดียวกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ
อันนี้พอครั้งที่สองเนาะ
ทั้งสองเนาะค่ะ
แล้วนี่ครั้งที่สามนี่ขึ้น หนทางรถไฟนะ
ค่ะค่ะรถไฟใหม่
รถอันเมือง รถไฟใหม่นี่มาฮอด
ค่ะ
สิบสองปันนา
ค่ะ
แล้วก็แปลงอันหนทางนี่
ค่ะ
หนทางนี่มือจับใส่ก้อไม้ลงอันเก่าๆในเมืองจึงหงเฮานี่มี
ค่ะค่ะ
2-3 ตุนนะ 7-8 ตุน
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ตุนไม้หลวงนั่นนี่กำปึงนี่ห่อเขเปิ้นนี่อีมาเอาเมื่อปลูกตี ตีเฮือนเขาว่าเนาะตีอัน
ค่ะค่ะอ่าอ่าอ่า
รัฐบาลของเขา
ค่ะค่ะ
ได้ขึ้นได้มือขึ้นได้มาใส่ถาดที่นี่ต้นไม้นั้นเนาะ
อ๋อต้นไม้นั่นนะอ๋อ
ก่อนนี้มีต้นไม้หลวงอามาในกลางวันนั่นนี่เอาต้นไม้นั้นมาก็แดด
อ๋อค่ะ ค่ะ
ฟ้าฝนก็ใสดีอากาศก็ใสดี
อ๋อค่ะ
แล้วขึ้น ลุ่มลงกลางวันนั้นลมแห้งเตะ
ค่ะ ค่ะ ลมแรงเออแล้วต้นไม้ก็เป็นสัง
ลมแห้ง เปลี่ยนสังแล้วลมแห้งแล้วนี่กลางคืนมันขึ้นปลายยอดเจดีย์นี่ขึ้นฮือแสดงและสมีออกมา
เออ อ๋อ
แต่ก็ได้ถ่ายรูปไว้อยู่
ได้ถ่ายรูปไว้อยู่เนาะเออครับ
นั่นนี่มีสาม
สามเออสามมหัศจรรย์เนาะมหัศจรรย์อัศจรรย์
ก็ อัศจรรย์ แล้วก็ตกกลางค่ำกลางคืนแล้วก็ปลายยอดธาตุนี่ก็หลุด ออกรัศมีเฮ้ย
อ๋อเมรัศมีครับ
เนี่ยอัศจรรย์สามเสือ
อ่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็น ความอัศจรรย์นะครับที่เกิดขึ้นอีก3 อย่างเนาะครับที่เกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้มาบูรณะ
ครับ ครับครับก็ถือว่าเป็นบารมีนะครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้านแถวกาดทรายนี่ก็ได้เห็นความสำคัญขององค์พระธาตุนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวข้อมูลเราได้ครบถ้วนแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกราบพระธาตุตรงจุดนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะตอนนี้ก็จะได้ขอกราบลาหลวงพี่นะครับที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็เดี๋ยว
สาธุสาธุ
ข้าเจ้าขอร่วมทำบุญไว้
สาธุสาธุขอ
เป็น ครั้งหน้าได้เนอะค่ะ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะตันตรายโยสุขิติขายโกภวะอภิวาตานาสินิสนิจังพุทธาปจายโนจตารุธรรมาวเตนติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
อันนี้ก็ความเป็นมา
ธุสาธุสา
มันง่ายๆเนาะ
ธุ